ดัชนีหุ้นไทยปรับตัวลงต่อเนื่อง ใกล้แตะระดับ หนึ่งพันสามร้อย จุด ต่ำสุดในรอบเกือบ สี่ ปี แต่อีกมุมก็เป็นโอกาสสำหรับนักลงทุนที่รอจังหวะซื้อหุ้นถูก เราจึงจะไปสืบพร้อมกันว่าหุ้นใหญ่ใน เซ็ต ห้าสิบ ที่ราคาถูกและมีปันผลจะน่าเข้าไปเก็บเพื่อซื้อถูกไว้ขายแพงหรือไม่ พบกับสืบสต็อก Sherlock Hoon เราจะใช้เงื่อนไข หก ข้อในการสแกน คือค่า พี อี และ Price per Book น้อยกว่าค่าเฉลี่ย สาม ปี มีกระแสเงินสดจากการดำเนินงานเป็นบวก รายได้และกำไรเพิ่มขึ้นในช่วง สาม ปีล่าสุด และปันผลมากกว่า สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เมื่อทำการสแกนหุ้นใหญ่ใน เซ็ต ห้าสิบ จะได้ สอง บริษัทที่เข้าข่ายเงื่อนไขครบทั้ง หก ข้อ คือ บี บี แอล กับ Home Pro เริ่มสืบกันด้วยผลการดำเนินงาน จะเห็นว่าทั้ง บี บี แอล และ Home Pro ภายหลังผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า ผลประกอบการก็ฟื้นตัวต่อเนื่อง โดยล่าสุดในปีก่อนทำกำไรได้มากกว่าก่อนวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปแล้ว แม้ผลประกอบการจะฟื้นตัวต่อเนื่อง จนทำกำไรได้มากกว่าก่อนโควิด สิบเก้า ไปแล้ว แต่ราคาหุ้นกลับปรับตัวลงตามโมเมนตัมของตลาดที่ล่าสุด เซ็ต Index ลงมาใกล้แตะ หนึ่งพันสามร้อย จุด ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดในรอบเกือบ สี่ ปี ราคาหุ้น บี บี แอล ปรับตัวลงมาต่อเนื่อง ล่าสุดเทรดบริเวณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาท ทำจุดต่ำสุดในรอบเกือบ สอง ปี ส่วน Home Pro ก็ปรับตัวลงเช่นกัน ลงมาทดสอบแนวรับสำคัญที่ระดับ เก้าสิบ บาท ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดเทียบเท่ากับช่วงแรกที่เกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า ซื้อถูกไว้ขายแพงเป็นหลักการลงทุนเบื้องต้นที่ทุกคนรู้จักกันดี ในยามที่ราคาหุ้นปรับตัวลงจนเทรดบน พี อี และ Price per Book ต่ำกว่าค่าเฉลี่ย จึงนับเป็นอีกหนึ่งโอกาสในการเก็บหุ้น แต่ก็ต้องดูแนวโน้มพื้นฐานประกอบเป็นสำคัญ ผู้บริหาร บี บี แอล คงมุมมองว่าเศรษฐกิจไทยในปีนี้จะเติบโตได้ สามเปอร์เซ็นต์ จึงคงเป้าหมายสินเชื่อปีนี้โต สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ คงเป้าหมายอัตราดอกเบี้ยสุทธิที่ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และตั้งเป้าหมาย credit cost ลดลง นักวิเคราะห์จึงมองว่า บี บี แอล เป็นหุ้นแบงก์พื้นฐานดี จากเงินกองทุนที่แข็งแกร่ง ตั้งสำรองสูงเพียงพอรองรับความเสี่ยง และมีรายได้จากธุรกิจต่างประเทศมากที่สุดในกลุ่ม จึงประเมินว่ากำไรมีแนวโน้มเติบโตต่อเนื่องในช่วง สาม ปีข้างหน้า เช่นเดียวกับ Home Pro ที่นักวิเคราะห์ประเมินว่ากำไรมีแนวโน้มเติบโตต่อเนื่องในช่วง สาม ปีข้างหน้า ขับเคลื่อนจากแผนการขยายสาขา เจ็ดถึงแปด สาขาในปีนี้ และเป้าหมายระยะยาว หนึ่งร้อยห้าสิบ สาขา ส่วนระยะสั้นคาดการเติบโตยอดขายของสาขาเดิมจะพลิกกลับมาเป็นบวกได้ในช่วงครึ่งปีหลัง นอกจากนี้ทั้งสองบริษัทยังมีแนวโน้มการจ่ายปันผลที่ดีต่อเนื่องในช่วง สาม ปีข้างหน้าสำหรับ บี บี แอล คาดให้ Dividend Yield ในระดับ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ส่วน Home Pro ในระดับ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ด้านความเห็นนักวิเคราะห์ใน ไอ เอ เอ Consensus ส่วนใหญ่อยากแนะซื้อทั้ง บี บี แอล กับ Home Pro และด้วยราคาหุ้นที่ปรับตัวลงตามโมเมนตัมตลาด จึงทำให้มีอัพไซด์ที่น่าสนใจในระดับมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาหุ้นย่อตัวด้วยโมเมนตัมตลาดที่ไม่สู้ดี แต่แนวโน้มพื้นฐานของทั้ง บี บี แอล และ Home Pro ไม่ได้แย่ จึงนับเป็นอีกหนึ่งโอกาสเก็บหุ้นถูก เพียงแต่ต้องไปทำการบ้านต่อในรายละเอียดเชิงลึกอีกสักนิด เพื่อจะได้ขึ้นชื่อว่าซื้อถูกไว้ขายแพง